ทหารร่วมกับชาวบ้านครับสร้างฝายประชารัฐเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับเขาหัวโล้นครับ บริเวณป่าชุมชนบ้านเขาโล้นหมู่ที่ 6 ตำบลเขาเจ็ดลูก อำเภอทับคล้อ จังหวัดพิจิตร พลตรีสุพจน์บุรณจารี ผู้บัญชาการกองกำลังรักษาความสงบมณฑลทหารบกที่ 36 นำเจ้าหน้าที่ทหารประชาชน นักเรียนร่วมกันสร้างฝายชะลอน้ำเพื่อทำการกักเก็บน้ำฝนที่ตกลงมาเป็นจำนวนมากในช่วงฤดูฝน โดยเขาโล้นเป็นพื้นที่เขาป่าชุมชน และเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ ที่ค้นพบทุ่งดอกกระเจียวยักษ์ ทั้งนี้เพื่อเป็นการกักเก็บน้ำและสร้างความชุ่มชื้นให้กับผืนป่า ที่มีทั้งพืชพันธุ์สมุนไพรต้นไม้หลากหลายชนิด โดยเฉพาะทุ่งดอกกระเจียว ให้มีสภาพอุดมสมบูรณ์ ตลอดจนเป็นการรักษาระบบนิเวศของป่า ซึ่งจะนำไปสู่แหล่งท่องเที่ยวแหล่งใหม่ของจังหวัดพิจิตร พลตรีสุพจน์บุรณจารี ผู้บัญชาการกองกำลังรักษาความสงบมณฑลทหารบกที่ 36 ระบุว่าโครงการสร้างฝายชะลอน้ำซึ่งเป็นพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ที่ทางเจ้าหน้าที่ร่วมกับชาวบ้าน ทำการสร้างเพื่อเป็นการชะลอน้ำและกักเก็บน้ำในป่าชุมชน เพื่อให้เกิดความชุ่มชื้นกระจายด้านข้างให้กับผืนป่า เพื่อให้ชุมชนได้ใช้ประโยชน์จากของป่าพันธุ์พืชสมุนไพรต้นไม้หลากหลายชนิด โดยในวันนี้ครับได้รับความร่วมมือจากหลากหลายฝ่าย ซึ่งเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่นำแนวทางประชารัฐเข้ามาใช้ในการพัฒนาชุมชน อันส่งให้ชุมชนมีความรักหวงแหนผืนป่า และนำไปสู่ความรักใคร่สามัคคีของคนในชุมชนต่อไปด้วยครับ
นี่เป็นฝายเก่า
ฮะ น้อยถ่ายรูปหน่อย